สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับตรงกับวันพุธที่ 26 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือจงรับฟังเถิดถ้าไม่อยากแลนไถล ไปเป็นเวเนซุเอลา เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ในขณะที่พรรคการเมืองหาเสียงกันด้วยนโยบายประชานิยมอย่างเมามันอยู่นี่นะครับ พรรคเพื่อไทยประกาศว่าจะแจกเงินหัวละหมื่นเข้ากระเป๋าเงินดิจิตอลคนจนคนรวยได้หมด โดยมีเงื่อนไขในการใช้จ่าย เฉพาะนโยบายนี้นโยบายเดียวเนี่ยนะครับจะต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน 560,000 ล้านบาท แต่ว่าที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ ได้จัดงานผู้ว่าการธปท.พบสื่อมวลชนหรือว่า Meet the Press ขึ้นมา แล้วก็แสดงความเห็นในภาพรวมกับนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่านโยบายหาเสียงเนี่ยควรจะต้องคำนึงถึงเสถียรภาพทางการเงิน ควรจะเข้าสู่สภาวะปกติหลังจากเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว และนอกจากนี้ ยังเป็นห่วงนโยบายประชานิยมที่จะทำให้หนี้เนี่ยมันสูงขึ้น ช่วยกระตุ้นแค่ระยะสั้นแต่จะมีผลกระทบข้างเคียง ควรจะช่วยให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าการใช้นโยบายแบบเหวี่ยงแห ประการที่1ครับ เพจของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้สรุปสาระสำคัญจากงานผู้ว่าการธปท.หรือว่าผู้ว่าแบงก์ชาติพบสื่อมวลชนหรือว่า Meet the Press นะครับ โดยสรุปว่าอย่างนี้ครับ 1. ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยเราเจอหลายช็อคทั้งจากวิกฤตโควิดทั้งจากเงินเฟ้อสูงทั้งจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนทั้งค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น และก็ล่าสุดคือปัญหาแบงก์ในสหรัฐที่แสดงถึงอาการน้ำลดตอผุดหลังจากเจอดอกเบี้ยขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อ 2 แต่เศรษฐกิจไทยเราผ่านมาได้และคาดว่าจะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง เสถียรภาพด้านต่างๆอย่างเช่นระบบสถาบันการเงินด้านต่างประเทศเข้มแข็งแต่ยังต้องติดตามหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงอยู่ ข้อที่ 3 ครับ ปีนี้แรงส่งหลักๆของเศรษฐกิจไทยเรามาจากภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคในประเทศ ในขณะที่การส่งออกคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ข้อที่ 4 ครับ เงินเฟ้อทั่วไปปรับลดลงแล้วก็ล่าสุดกลับเข้ากรอบตามเป้าหมายที่1% ถึง3% แล้ว แต่เงินเฟ้อพื้นฐานยังสูงกว่าในอดีตและอาจจะเสี่ยงว่าจะอยู่สูงอย่างต่อเนื่องจากการส่งผ่านต้นทุนและการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว ข้อ 5 จากการที่เศรษฐกิจไทยเราฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับนโยบายเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ควรจะต้องคำนึงถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินของประเทศและค่อยๆทยอยปรับเข้าสู่ภาวะปกติมากกว่าจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจแบบหว่านแหวงกว้าง ข้อ 6 ครับ ลักษณะนโยบายที่อยากจะเห็นคือต้องไม่บั่นทอนเสถียรภาพของประเทศนะครับ ทั้งด้านราคาด้านต่างประเทศด้านระบบสถาบันการเงินและก็ด้านการคลังวิกฤตในต่างประเทศหลายครั้งเนี่ยเกิดจากการขาดเสถียรภาพด้านใดด้านหนึ่ง ข้อ 7 ครับ นโยบายเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับการเพิ่มศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวนะครับอย่างเช่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม พัฒนาระบบ Social Safety Net ซึ่งต้องประเมินผลดีผลเสียของนโยบายอย่างรอบด้านและคำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ทั้งหมดนี่คือประการที่ 1 ประการที่ 2 ครับ คำเตือนจากผู้ว่าการแบงก์ชาติเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่รัฐบาลที่พรรคการเมืองที่เอกชนและประชาชนเนี่ยพึงใส่ใจอย่างจริงจังนะครับอย่าลืมว่าแบงก์ชาติดูแลเสถียรภาพการเงินของประเทศอยู่ ดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ดูเรื่องเงินเฟ้อดูเรื่องอัตราการแลกเปลี่ยนรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเนี่ยดูมาตรการการคลังการใช้จ่ายงบประมาณของแผ่นดินแล้วก็เรื่องของภาษีอากร เสถียรภาพทางการเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นมันยากที่จะแก้ไขและก็สุ่มเสี่ยงที่จะเดินซ้ำรอยอาร์เจนตินาหรือไม่ก็เวเนซุเอลาหรือไม่ก็ซิมบับเวที่เงินเฟ้อกระฉูดเป็น 100% อย่างนั้น ตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย จะต่างไปจากข้าราชการของกระทรวงการคลัง คือไม่ใช่ลูกน้องที่รัฐบาลจะเที่ยวไปกดปุ่มสั่งการอะไรได้ง่ายๆนะครับดังนั้น เมื่อผู้ว่าการแบงก์ชาติออกมาเตือนเนี่ยจงรับฟังเถอะครับ ประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้คำเตือนของผู้ว่าการแบงก์ชาติเนี่ยคืออย่างนี้ครับ เศรษฐพุทธบอกว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ขอแสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายที่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนำมาหาเสียงนะครับ แต่ในหลักการแล้วเนี่ยถ้าหากเป็นนโยบายที่ออกมาและบั่นทอนต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจก็เป็นปัจจัยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องจับตามอง เมื่อพิจารณาจากวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมาในหลายๆประเทศก็มีความจำเป็นต้องดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ 4 เรื่องด้วยกันประกอบไปด้วยเรื่องที่ 1 คือ เสถียรภาพด้านราคา นโยบายที่ออกมาเนี่ยต้องไม่กระตุ้นให้เงินเฟ้อขยายตัวสูงขึ้นมากเช่นหลายประเทศที่ต้องพิมพ์เงินออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาเสถียรภาพ ทำให้นโยบายการเงินต้องไปตอบสนองนโยบายการคลังเกินความจำเป็นจนขาดเสถียรภาพในการกำหนดนโยบาย ประการที่ 2 ครับ เสถียรภาพด้านต่างประเทศเช่นการทำนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนที่ไปกระทบกับความเชื่อมั่นของนักลงทุน ประการที่ 3 ครับเสถียรภาพด้านฐานะการคลังที่ต้องคำนึงบนพื้นฐานหลายอย่างนะครับไม่ให้มีภาระการคลังสูงเกินไปจนไปกระทบกับเสถียรภาพและหนี้สาธารณะต่อ GDP รวมถึงภาระหนี้ต่องบประมาณต้องควบคุมไม่ให้สูงเกินไป โดยปัจจุบันเนี่ยไทยมีภาระหนี้ต่องบประมาณอยู่ในสัดส่วน 8.5% และคาดว่าสิ้นปีจะอยู่ที่ 8.75% แต่หากทำนโยบายใช้จ่ายที่กระตุ้นภาระหนี้ให้สูงมากกว่า 10% ประเทศก็อาจจะถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือลงได้ และก็ข้อ 4 ครับเสถียรภาพระบบสถาบันการเงินก็ต้องทำนโยบายที่ไม่กระตุ้นให้ผิดวินัยการชำระหนี้ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เกิดหนี้เสียเพิ่มสูงขึ้นซึ่งเป็นการบั่นทอนเสถียรภาพ ผู้ว่าการแบงก์ชาติจะบอกด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเราขณะนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปกระตุ้นหรอกครับแต่ควรจะให้น้ำหนักเรื่องการดูแลเสถียรภาพจะดีกว่า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราทำกันมาเยอะแล้วครับกระตุ้นโน่นกระตุ้นนี่ เห็นว่าได้ผลเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่มีผลข้างเคียงเกิดขึ้นด้วยคือหนี้เนี่ยมันโตขึ้นดังนั้นการทำนโยบายต้องมองให้ครบทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวค่าเสียโอกาสและงบประมาณที่เรามีจำกัด การทำนโยบายประชานิยมในบ้านเราเนี่ยเห็นพูดกันมานานแล้วนะครับแต่ไม่ควรจะทำมากเกินไป ที่เห็นคือการดูแลตั้งแต่เด็กจนแก่เพราะอาจจะแก้ไขปัญหาได้ไม่ตรงจุด ดังนั้นควรจะบูรณาการให้ยั่งยืนจะเสริมการเติบโตระยะยาวต้องหลีกเลี่ยงความซ้ำซ้อนและทำให้มั่นใจว่าช่วยเหลือได้จริง อย่างในต่างประเทศเนี่ยนะครับ จะเห็นนโยบายช่วยเหลือเด็กซึ่งจะมีผลที่ยั่งยืนต่อเศรษฐกิจมากขึ้น แต่ข้อมูลที่ใช้ต้องตรงจุดเป้าหมาย ที่กลุ่มบุคคลไม่ใช่นโยบายทอดแหลดค่าโน่นค่านี่ เป็นอะไรที่ไม่เฉพาะเจาะจงทุกคนได้ประโยชน์หากนำเงินที่มีจำกัดไปช่วยคนรวยมันจะไม่สมเหตุสมผล จึงควรนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนจนให้ตรงกลุ่มอย่างเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเงินลงไปถึงคนจนมากกว่าการทำแบบเหวี่ยงแหหรือการทอดแหนะครับ สถานการณ์เศรษฐกิจในขณะนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าสู่โหมดของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเนื่องจากว่า กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โดยปีนี้เนี่ยคาดว่า GDP จะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 3.5 โดยเครื่องยนต์สำคัญที่ช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยคือท่องเที่ยวซึ่งคาดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ จะอยู่ที่ 28 ล้านคน และการบริโภคภาคเอกชนที่บางช่วงอาจจะชะลอลงไปบ้าง แต่ในภาพรวมยังขยายตัวได้และยังไม่เห็นสัญญาณลดลงซึ่งน่าจะช่วยชดเชยการส่งออกที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจของโลกได้ และเชื่อว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ส่งออกจะฟื้นกลับมาเป็นบวกได้ราว 4% จากครึ่งปีแรกที่ติดลบอยู่ 7% รวมถึงมองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะขยายตัวได้เกินกว่า 4% การดำเนินนโยบายทั้งด้านการเงินและการคลังจึงแตกต่างกับในช่วงโควิด -19 นะครับซึ่งจะต้องจัดเต็ม แต่ขณะนี้มาตรการที่ออกมาต้องเน้นในการดูแลเรื่องของเสถียรภาพซึ่งมีความสำคัญมากกว่ากระตุ้นให้ขยายตัว โดยนักลงทุนต่างชาติเองก็ให้ความสำคัญที่สุดในเรื่องของเสถียรภาพเป็นหลักมากกว่าการกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะครับ นี่แหละครับเป็นคำพูดของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย